โอ้ยเรียกรถพยาบาลให้ด่วนๆเลยจ้า เจอ Harper's Bazaar China เล่มนี้เข้าไปนะคะ บอกเลยค่ะว่าหัวใจจะวายนะคะ แต่แบบว่าก็ยังตายไม่ได้นะคะ ต้องไปหยิบไม้เรียวก่อนค่ะ ทำไมนะคะ ลูกสาวค่ะถึงได้หลัวแบบนี้นะคะ แล้วแหวกแบบนี้รู้ไหมว่าอาจจะทำให้แม่ๆนะคะ ช็อกตายได้กันเลยทีเดียวนะคะ คือหนก่อนค่ะก็ว่าเซ็กซี่แล้วนะคะ มาหนนี้ค่ะหนักกว่าเดิมอีกนะคะ ก็เข้าใจอยู่ค่ะว่ามันเป็นแฟชั่นนะคะ แต่แม่ๆก็ตาลายได้นะคะ คล้ายจะเป็นลมอะค่ะ ก็เต้าลิสนะคะ ถ้าเบาได้ก็ขอให้เบาสักนิดนึงค่ะ เล่มนี้ต้องบอกว่าเด็ดจริงๆค่ะ หลังจากที่เล่มก่อนนะคะลิซ่าค่ะก็เพิ่งจะไปขึ้นปก Elle เกาหลีไปนะคะ ไม่รอช้าค่ะ Harper's Bazaar ของเมืองจีนค่ะ ก็จัดให้ต่อเลยนะคะ ไม่อยากจะคิดค่ะว่าเล่มนี้เนี่ยยอดขายจะถล่มทลายขนาดไหนนะก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะเป็นภาพด้านในค่ะ ที่เขามีการสแกนให้เราได้เห็นก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้เขาเพิ่งปล่อยออกมาค่ะ แอดก็เลยรวบรวมเอามาให้ดูนะคะ ลิซ่ากับแบรนด์ Celine เนี่ยต้องบอกว่าเข้ากันแบบสุดๆไปเลยเนาะ เหมือนกับคุณพ่อเอดี้นะคะ จัดให้ลูกสาวแบบเต็มๆค่ะ คือมันจะดูเท่ก็ได้นะ หวานก็ดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเสื้อตัวนี้หนก่อนลิซ่าจะใส่เสื้อสีเหลืองทับไปด้วยนะคะ แต่พอมาใส่เดี่ยวๆก็อย่างที่เห็นเนาะ มันก็ดูหวานปนเท่ไปอีกแบบนึงค่ะ ก็ภาพเหล่านี้ค่ะ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะ อันนี้เป็นภาพจากการสแกนนะ ถ้ามาแบบเป็นเล่มจริงๆ น่าจะสวยกว่านี้นะคะ สนนราคาเท่าที่ไปดูก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะ 200 นิดๆนะ ถ้ารวมส่งกว่าจะมาถึงเมืองไทยน่าจะประมาณ 300 นิดๆได้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นลุคล่าสุดค่ะที่เมื่อคืนนี้เขามีการมาปล่อยรูปภาพให้เราได้ดูนะคะ แอดก็เลยเอามาฝากค่ะ เป็นยังไงคะ เห็นแว็บแรกแล้วรู้สึกยังไงนะ ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า